ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความซับซ้อนอย่างแปลกประหลาดนะครับ ระหว่างบิล เกตส์และสตีฟ จ็อบส์ ยุคแรกของการปฏิวัติคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเนี่ยทั้งคู่เป็นคู่แข่งที่ขับเคี่ยวกันอย่างหนักมากๆ แทบจะเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันเลยด้วยซ้ำ แต่แล้วมันมีเหตุการณ์บางอย่างนะครับที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นี่เปลี่ยนไปกลายเป็นมิตรแท้ แล้วเรื่องราวของจุดเปลี่ยนความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Inspirational stories for your ears.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่จะมาเล่าประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีรวมถึงเรื่องราวทางธุรกิจที่น่าสนใจนะครับสำหรับใน อี พี นี้มาว่ากันถึงความสัมพันธ์ที่น่าสนใจนะครับระหว่าง สอง นักเทคโนโลยีผู้ยิ่งใหญ่นะครับระหว่างบิล เกตส์แห่ง Microsoft และ Steve Jobs ของ Apple นะครับต้องบอกว่าเหตุการณ์สำคัญที่เป็นจุดแตกหักของทั้งคู่ น่าจะเป็นเรื่องที่บิล เกตส์เนี่ยถูกมองว่าทำการลอกระบบปฏิบัติการ Macintosh นะครับที่เป็น User Interface แบบใหม่ในสมัยนั้น ไปทำแข่งกลายเป็นระบบปฏิบัติการ Windows ที่เป็นที่นิยมไปทั่วโลก แต่แล้วเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปนะครับตอนแรกเนี่ยเรียกได้ว่า Steve Jobs เนี่ยแทบจะไม่เผาผีบิล เกตส์เลยก็ว่าได้นะครับเขาโกรธมากๆที่ถูก Copy User Interface ไปและที่สำคัญ Windows เนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดมากๆ แต่ว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ Steve Jobs ในวัยขึ้นเลข สาม เริ่มต้นปีที่ สามสิบ ของอายุด้วยการถูกไล่ออกจาก Apple ที่เขาสร้างมากับมือ หลังจากนั้นอีก สิบ ปีต่อมานะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เมื่อ Steve Jobs อายุครบ สี่สิบ ปีบริบูรณ์ เขาก็กลับมาสู่บ้านหลังเดิม เพื่อสร้างตำนานบทใหม่ให้กับ Apple อีกครั้ง กาลเวลาที่เปลี่ยนไปนะครับมันทำให้ Steve Jobs เนี่ยเติบโตขึ้นอีกระดับวุฒิภาวะทางอารมณ์ของเขาเนี่ยก็ดีขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมาก การกลับมากุมบังเหียน Apple ในรอบที่สองด้วยสถานะของบริษัท Apple ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป Apple ไม่ได้เป็นผู้นำระดับต้นๆในตลาดคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลอีกต่อไปนะครับ สถานะทางการเงินก็อยู่ใกล้ภาวะล้มละลายเต็มที แน่นอนว่าตอนนั้นเนี่ยมันถึงเวลาที่จ็อบต้องหันมาพึ่งบิลเกตที่เป็นศัตรูคู่อาฆาตในอดีตของเขา หลังจากการประกาศตัวรับตำแหน่ง ซี อี โอ อย่างเป็นทางการของจ็อบก็ทำให้มูลค่าหุ้นของ Apple เนี่ยพุ่งจาก สิบสาม ดอลลาร์ขึ้นไปถึง ยี่สิบ ดอลลาร์ภายในเดือนเดียวเพียงเท่านั้นนะครับ งานเปิดตัวครั้งแรกต่อสาวกตัวจริงของ Apple ก็คืองาน Macworld Boston ในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งเหล่าสาวกกว่า ห้าพัน คนเนี่ยต่างรอคอยการกลับมาอีกครั้งของฮีโร่ของเขานะครับ เพียงแค่เริ่มการปรากฏตัวบนเวที เหล่าสาวกเนี่ยก็ต่างตะโกนเรียกร้องแห่เชียร์เสียงร้องสตีฟ สตีฟ สตีฟนะครับดังลั่นสนั่นฮอลในที่ใช้ในการจัดงานประชุม มันเป็นการนำเสนอวิสัยทัศน์ใหม่ของ Apple หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยสถานการณ์ของ Apple เนี่ยแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับยอดขายตกไปกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้น สิ่งที่ทำก่อนหน้าช่วงที่เขาไม่อยู่เนี่ยเป็นการเดินทางที่ผิดพลาดมากๆของ Apple นะครับ มันไม่มีนวัตกรรมใหม่ๆออกมาจาก Apple เลย มันเปรียบเหมือนบริษัทที่เน้นจะขายของและยัดเยียดสินค้าให้กับลูกค้าเพียงอย่างเดียว โดยไม่สนใจว่าเหล่าสาวกของ Apple เนี่ยต้องการอะไรกันแน่ ลูกค้าของ Apple เนี่ยต้องบอกว่าไม่เหมือนลูกค้าบริษัทอื่นๆนะครับ พวกเขาต้องการความแตกต่างที่จะซื้อสินค้าของ Apple แต่ทิศทางของบริษัทในอดีตก่อนหน้าเนี่ยกลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม ทำให้ลูกค้าเนี่ยค่อยๆหายไปจาก Apple โดยจ็อบเนี่ยได้กล่าวในเวทีดังกล่าวนะครับว่า Apple ในยุคใหม่ จะต้องสร้างสิ่งที่เหล่าสาวก Apple ต้องการ มันต้องเป็นสิ่งที่พิเศษกว่าที่มีอยู่ในตลาดนะครับ และต้องคิดแตกต่างตั้งแต่ต้นใหม่ทั้งหมด แม้คำกล่าวของสตีฟ จ็อบส์ในงานดังกล่าวเนี่ยมันเป็นเพียงการปลุกขวัญกำลังใจให้กับเหล่าสาวกของ Apple นะครับว่าถึงเวลาที่ Apple เนี่ยกำลังจะกลับมาแล้ว ซึ่งมันเป็นคำพูดง่ายๆนะครับแบบเดิมที่จ็อบเองก็พูดเป็นประจำ แต่ต้องบอกว่ามันมีความหมายต่อเหล่าสาวก Apple เป็นอย่างมาก ระหว่างที่กำลังฟังจ็อบพูดในงานเนี่ยเหล่าสาวกต่างมองหน้ากันจับมือกันนะครับ หลายๆคนเนี่ยถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เพราะฮีโร่ของเขาเนี่ยพร้อมที่จะกลับมาปลุก Apple ให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง สำหรับจุดไคลแม็กซ์ของงาน Macworld Boston ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ นอกจากการปรากฏภาพของ Microsoft มาเป็น partner ทางธุรกิจใหม่ของ Apple ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนๆสาวก Apple เนี่ยถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเห็นภาพนี้ครั้งแรก Apple และ Microsoft เป็นศัตรูกันมากกว่าทศวรรษ มีการต่อสู้ทั้งผลิตภัณฑ์ รวมถึงการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญามากมายที่อยู่ในชั้นศาล แม้ว่าในสมัยจอห์นสกาลีขึ้นมาเป็น ซี อี โอ ของ Apple เนี่ยจะมีการเจรจายอมความให้ Microsoft ชดใช้ค่าเสียหายจากการ Copy User Interface แต่ก็ดูเหมือนว่าท่าทีของสงครามระหว่างบริษัททั้งสองเนี่ยก็ยังไม่จบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องคิดถึงความเป็น partner ทางธุรกิจที่ทั้งสองบริษัทเนี่ยไม่มีทางที่จะร่วมมือกันได้เลยนะครับ ในอดีตเนี่ย Microsoft แทบจะไม่พัฒนา Product หลักอย่าง Microsoft Word หรือ Excel ให้กับระบบปฏิบัติการ Macintosh ของ Apple เลยด้วยซ้ำ แม้จะมีความพยายามเจรจากันในยุคของ Amelio ขึ้นเป็น ซี อี โอ ของ Apple บ้าง แต่ด้วยเงื่อนไขทางธุรกิจที่ซับซ้อน ก็ทำให้การเจรจาเนี่ยล่าช้าออกไปนะครับ จนถึงการกลับมาอีกครั้งของ Steve Jobs ในรอบที่สอง Jobs เองเนี่ยต้องการให้ดีลทุกอย่างกับ Microsoft ง่ายขึ้น โดยมีการนัดคุยกันที่บ้านของจ็อบเองนะครับ เพื่อตัดปัญหาเรื่องความยุ่งยากทั้งหมด โดยคุยกันแบบง่ายๆกับเกต และสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้ตกลงเป็น partner ธุรกิจกันในที่สุดนะครับ ในงาน Macworld ปีนั้นเนี่ยสิ่งที่เซอร์ไพรส์แฟนๆ มากที่สุดคงจะเป็นการขึ้นโปรเจคเตอร์หน้าจอขนาดใหญ่ และบิลเกตเองเนี่ยก็ได้ทำการวิดีโอคอลผ่านระบบดาวเทียมในยุคนั้นนะครับเข้ามาในงานดังกล่าวด้วย มันเป็นการดีลกันทางธุรกิจล้วนๆนะครับเพื่อให้ Apple สามารถที่จะก้าวต่อไปได้จ็อบต้องลดทิฐิตัวเองลงนะครับแล้วหันไปจับมือกับ Microsoft โดย Microsoft นั้นจะนำผลิตภัณฑ์หลักของตัวเองไม่ว่าจะเป็น Word Excel มาลงในระบบปฏิบัติการ Macintosh ตัวใหม่ของ Apple และที่สำคัญ Microsoft ยังได้เข้ามาลงทุนใน Apple ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆนะครับว่าศัตรูเก่าคู่อาฆาตอย่าง Microsoft จะเข้ามาลงทุนใน Apple โดยลงเงินมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐในบริษัท Apple โดยเป็นหุ้นแบบไม่มีเสียงโหวตในคณะกรรมการของบริษัท ซึ่งต้องบอกว่านั่นคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเรื่องหนึ่งของ Apple เลยก็ว่าได้ในการเข้าสู่ยุคใหม่นะครับ ต้องบอกว่าในช่วง ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานะตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นั้น มูลค่าหุ้นของ Apple เนี่ยได้พุ่งขึ้นสูงอย่างรวดเร็วทั้งในแง่มูลค่าผู้ถือหุ้นนะครับ ภาพลักษณ์ของแบรนด์ และยังส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของโลกเรามากมาย การถือกำเนิดขึ้นของ iPod iPhone iPad และการเกิดใหม่ของ Apple เนี่ยได้ทำให้พวกเขากลายเป็นแบรนด์ที่มีคุณค่ามากที่สุดในโลก และเปลี่ยนโลกของเราอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน แน่นอนว่า Apple และ Microsoft เนี่ยยังคงรักษาวัฒนธรรมที่แยกจากกัน ซึ่งมักจะแข่งขันซึ่งกันและกัน และทั้งสองบริษัทยังคงต่อสู้กันอย่างหนักหน่วง สำหรับการลงทุน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ Microsoft ขายหุ้นนั้นคืนให้กับ Apple ในปี สองพันสาม นะครับ ตามข้อตกลงที่ทั้งคู่ทำขึ้น นั่นหมายถึงการลงทุนใน Apple ของ Microsoft ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ หากพวกเขาเก็บไว้นะครับ ในตอนนี้จะมีมูลค่าประมาณ ห้าหมื่นสองพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว ก็น่าสนใจนะครับว่าหากข้อตกลงดังกล่าวกับ Microsoft ไม่ได้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ย สถานการณ์ของ Apple เนี่ยมันจะมาถึงตอนนี้หรือไม่ ตำนานต่างๆที่ Steve Jobs ได้สร้างไว้ภายหลังเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ และตามที่ปกนิตยสาร Time ฉบับตำนานนะครับ ที่ขึ้นภาพจ็อบบนหน้าปก ซึ่งเป็นภาพที่เขากำลังบอกกับบิลเกตว่าขอบคุณนะบิล โลกนี้น่าอยู่ขึ้น สำหรับเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างบิลเกตและสตีฟ จ็อบส์ใน อี พี นี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจที่น่าสนใจก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีช่องทางนึงในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ที่ไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ